สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวีทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นฆาตกรนาง
กรรมที่เราทำเอาไว้
ใครจะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแข่งเล่นของเล่นเจ้า Pie Face Showdown นะคะ ซึ่งแข่งกันกดนะคะ ถ้าสมมติว่าเรากดแพ้มันก็จะตีเข้าหน้าเรา นี่เรามาแกะกันดีกว่า นี่ โอ้ เหมือนที่ชั่งน้ำหนักเลย
ชุดเกาะชุดเกาะ อันนี้หุ่นยนต์ตาหุ่นยนต์
อันนี้เอาไว้ อันนี้เอาไว้อย่างนี้
ไม่ใช่ นี่เราต้องเสียบ ผิดด้าน นี่เราต้องเสียบ
ด้าน
อันนี้เอาไว้เป็นเกาะไอรอนแมน
อันนี้ไม่เกี่ยว
เขาเต็มเขาเรียกมา
อุปกรณ์ของเรานี่
อันนี้เลโก้
เจ้า อะไรเอ่ยเพื่อนคงรู้
กระป๋อง
วิปครีมแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาหาคนที่มือไวที่สุดในกลุ่มนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ
มาใครก่อน
มาฉีดวิปครีมเจมาเขาเนี่ย
คิโมจิ
ระวังตีเข้าหน้านะแบบสปริงหายอ่ะ
ละลายแล้วละลายแล้ว
มา
มา
5 4 3 2 1
4 3 2
ตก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 
อีเป็นหนวดเลย
ธนครมาแล้วธนครมีในประเทศไทย
Jingle bell jingle bell
ธนครมีจริงในประเทศไทย
ใครแข่งกับเจมส์ต่อ
คิวแองครับคิวอินดี้
ตายเปล่า
ดังแจ๊ะ
เออบีบเลย
เดี๋ยวรอบนี้พิเศษเซเลบี้เซเลบี้
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
เซเลบี้อะไร แบะ เพิ่มอะไรหนึ่งจุด
หนึ่ง
เป็นฆาตกรนาง
กรรมที่เราทำเอาไว้
ใครจะ
จะแม่แข็ง
ไม่เค็ม
ใครจะแข่งกับทิว
บอลเองครับ
วันนี้ค่ะ
เทคเมาทุกวัน
5 4 3 2 1
ทิวโดนทิวโดนว่ะทิวโดน ทิวโดนทิวโดน
เยวเยวเยวจากผม
ไม่ต้องปาใส่เสื้อก็ได้นะ หัวด้วย
ข้าวหลังเลย
เป็นฆาตกรนาง
มา
ถ้ามันไล่หมดไอ้เจ๊
อะไรไม่มี
ถ้ามันไล่หมดสีก็รอด เจอ
5 4 3 2 1
โอ้
อ้าว
ใครแพ้
เฮ้ยมันโดนนิดเดียวโดนนิดเดียว
ใครชนะใครชนะ
บอลเอง
อุ้ย
เฮ้ย
บอลชนะ
ชนะชนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ชนะ ชนะ ชนะชนะชนะ กูบอลเข้าตา
แล้วยายอ่ะ
เต็มหน้า
ชาลา
มันเข้าตาเนี่ยเจ๊ เอ้ย
แล้วทำไมคนที่แบบว่าแพ้ทำไมโดนเยอะโดนน้อยอย่าง รางวัลของผู้ชนะไง
เป็นไงบ้างคะกับการแข่งเล่นเจ้า Pie Face Showdown นะคะ ซึ่งน้องบอลเป็นผู้ชนะเป็นมือเร็วมากที่สุดทำอะไรบ้างเนี่ยทำอะไรมาบ้างเนี่ย
ทำอะไรถึงมือเร็วอ่ะ
อะไรอะ
คลิกเมาส์
ทำอะไร
อ๋อ
อ๋ออย่าคิดลึกอย่าคิดลึก
คลิกเมาส์คลิกเมาส์ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ และครั้งหน้าพวกเราจะเอาเครื่องเล่นอะไรมาเล่นอีก ก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ หน้าเหันียวหน้าเหนียวอาบน้ำแป๊บ
บ ไปเอ้า
ไปแล้วอาบน้ำแล้ว
อ้ายไปละ
อ้าวเจมส์ทำเครื่องพังเหรอ?